Hello all students. สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูฟิล์มทุกๆคนนะคะ วันนี้เราก็ต้องกลับมาเรียนออนไลน์กันอีกแล้วเนาะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในตอนนี้ ก็วันนี้นะ เราจะมาเรียนต่อกันในเรื่องของ pets นะคะ นักเรียนยังจำได้กันอยู่หรือเปล่าเอ่ยว่า pets คืออะไรนะคะ ไหนลองช่วยกันบอกหน่อยซิว่า pets คืออะไร อ่า นะคะ pets ก็คืออย่างเช่นอะไรล่ะ dog, cat, hamster, parrot, bird, fish or anything นะคะ any animals นะ หรือว่าจะเป็นสัตว์ชนิดอื่นๆนะคะ ที่เป็นสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะคะ ไม่ใช่สัตว์ทุกชนิดนะ ต้องเป็นเฉพาะสัตว์เลี้ยงเท่านั้น เราถึงจะเรียกว่า pets นะคะ ต่อไปเรามาดูกันที่อันนี้นะคะ ครูก็เคยสอนไปแล้วเนาะ เรามาทบทวนกันก่อนนะคะ What's this? Is a dog. What's this? Is a cat. What's that? Is a parrot. What's that? Is a bird. อ่า ทีนี้พอจะนึกออกไหมจำได้ไหมเอ่ยว่าระหว่าง this กับ that มันใช้ต่างกันยังไงคะ อ่า นะคะ ครูว่าคงจะมีนักเรียนหลายๆคนนะ ช่วยครูตอบอยู่ก็คือว่า this เราจะเอาไว้พูดถึงสิ่งของที่อยู่ในระยะใกล้นั่นเองนะคะ ส่วน that จะเอาไว้พูดถึงสิ่งของที่อยู่ในระยะไกลนะคะ เก่งมากๆเลย Do you have pets? Yes, I do. What pets do you have? I have a puppy. What pets do you have? I have a fish. What pets do you have? I have a hamster.
ค่ะก็ก่อนที่นักเรียนจะทำงานนะคะ ก็ขอให้นักเรียนอย่าลืมเขียนวันที่ทุกๆ ครั้งนะคะ เพื่อเป็นการเช็คเวลาเรียนของเราด้วยว่าเราอะทำครบหรือเปล่านะคะ แล้วก็เข้ามาเรียนครบทุกวันหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวครูจะแจ้งวันที่ให้มาส่งงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ Goodbye see you และในตอนสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะจากกันไปครูก็มีเรื่องสั้นๆเนาะมาให้นักเรียนได้ฝึกอ่านทบทวนการอ่านกันสักนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวให้นักเรียนอ่านแล้วก็ตอบคำถาม ซึ่งให้นักเรียนเนี่ยทำลงในสมุดได้เลยนะคะ